สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับพบกับเจมส์อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเจมส์จะพาทุกคนนะครับผมไปทำเมนูนะครับขนมปังชีสไข่ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยแล้วกันครับตอนแรกนะครับเราก็เอาขนมปังมาสองแผ่นนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็กดนะครับทุกคนกดแบบนี้นะครับกดเข้าไปลึกๆเพื่อที่เรานะครับจะเอาไข่นะครับทุกคนใส่ลงไปนะครับด้านในนะ นะครับกดแบบนี้เลยนะครับเหลือขอบไว้นะทุกคนเพราะว่าเราจะต้องใส่ ชีสนะครับผมนะ อย่างนี้เลยนะครับนะหลังจากนั้นนะครับเราก็ จะเอาชีสเราก็ตัดนะครับเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะครับทุกคน อย่างนี้เลยนะ สี่นะครับผมทั้งสี่ด้านนะครับเราก็วางแบบนี้เลยนะครับทุกคน แบบนี้เลยนะครับ มันต้องอร่อยแน่ๆบอกก่อนเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เอาเอกอีเอกเอกนะครับใส่ลงไปข้างในนะครับทุกคน เอกอีเอกเอก นะฮะอย่างนี้เลยนะครับ แตกแน่เลยครับนี่นะครับ แบบนี้นะครับผม แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาขนมปังนี้นะครับใส่ในหม้ออบนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับเดี๋ยวเรานะครับเอาขนมปังที่เราทำไว้นะครับผมเข้าหม้ออบเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี้เลยนะฮะ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะตั้งไฟอยู่ที่ประมาณสองร้อยนะครับ สองร้อยนะครับความร้อนแล้วก็สักสิบนาทีนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะออกเป็นไงนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนเรียบร้อยนะครับมาดูหน้าตากันนะครับทุกคนหนึ่ง สองสามไป ฮึบ เฮ้ หน้าตาใช้ได้นะครับ นี่ เอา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 นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับทุกคน เจมก็จะเพิ่มนะครับความอร่อยนั่นก็คือซอสมะเขือเทศนะครับทุกคน ไข่กำลังแบบ กำลังจะสุกเลยทุกคนนะนะ ไปนะครับอย่างนี้เลยนะครับผม อย่างนี้เลย นี่เราก็เอาพริกไทยนะครับหมุนใส่นะครับ บ้า เฮ้ยทุกคนหน้าตาแม่งโคตรได้เลยอ่ะเอาจริงๆอ่า นะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคครับทุกคนขนมปังนะครับผมชีสไข่ของเจมส์นะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับว่ามันจะออกเป็นไงครับทุกคนมาดูใกล้ๆนะฮะ เอานะครับผมเริ่มนะครับหนึ่งสองสามเฮ้ย ทุกคน ยังได้ดู อืม ขอชิมหน่อยนะครับขอชิมหน่อยนะครับไม่ไหวแล้วนะครับ นะฮะ อืมแต่ว่าชีสมันทำไมมันไม่เยิ้มอ่ะ อ๋อมันอยู่ข้างๆนะครับทุกคนเดี๋ยวเจมลองก่อนนะ นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง อืม หอมชีสมากครับทุกคน คลิปนี้นะครับถือว่าสำเร็จนะครับผมก็ฝากเพื่อนด้วยแล้วกันนะครับผมไปทำตามกันได้นะครับง่ายๆนะครับทุกคนไปแล้วครับ